เพื่อน โอ้โห 5-1 ผมเอามันไปดวล 5v1 แต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้ฟอร์มดีจัดๆนะครับผมทุกคน
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Legend 4 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand นะ แล้วในวันนี้ผมจะทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ตัวร้ายของผม ด้วยการปั้นเรนเจอร์ตัวเทพขึ้นมาเพื่อแบกทีม ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็คือ ID นี้เป็น ID ที่ผมเนี่ยนะได้รับมาไม่นานมากเท่าไหร่นะครับผมทุกคนแต่ว่ามันเป็น ID ที่มีตัวท็อปของวงการเกม LINE Rangers ที่เป็นธาตุไม้ อยู่แทบจะครบทุกตัวเลยในตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดไม่ใช่เรนเจอร์ธาตุไม้เหล่านี้ แต่ว่าเป็นเรนเจอร์ตัวนี้นะครับผมทุกคนบาวเค้กเฉลิมฉลองเรนเจอร์ตัวนี้เป็นเรนเจอร์ในตำนานแล้วทุกคนดูความสามารถของมันดิเพื่อน สร้างความเสียหาย 2,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ หยุดการเคลื่อนที่ 10 วิ แล้วก็ยังยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูทุกคนลองนึกภาพดูนะ มันมี stun ด้วยเว้ย แล้ว skill มันล้าง buff โล่ได้เพื่อนมันเป็นความสามารถ meta ของเรนเจอร์ตัวเก่งๆในยุคนี้ โอเคครับ ความสามารถต่อไปของมันนะ สร้างความเสียหาย 2,500%ของพลังโจมตีลงในบริเวณ ใช้ทักษะไม่ได้ 15 วินะครับผมทุกคนแล้วก็อัญเชิญศัตรูในขอบเขตที่กำหนดมาเป็นพรรคพวกนะ ความสามารถเดียวกับดาวินชีเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้ทำไมมันไม่อยู่ในสปอตไลท์วะ วันนี้แหละผมจะเอามันไปเฉิดฉายเองนะ แล้วในยุคนี้มันมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนออกมาแล้วนะครับผมทุกคนต่อให้เป็นเรนเจอร์ตัวเก่าที่มีอัตราความแม่นยำทักษะ 0% แบบเรนเจอร์ตัวนี้ ถ้าได้รับเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเนี่ยผมบอกเลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้พร้อมฉายแสงแน่นอนนะ ผมขอทำการปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ขึ้นเป็นร่าง Ultra Max ก็เลยละกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยใส่กบจนตันเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้บาวราชาเค้กของผมก็ได้ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเกียร์ที่ผมใส่ให้เป็นเกียร์เซตนี้นะ เป็นเกียร์โจมตีโดนแน่นอนตรงสายทั้ง 3 ชิ้นนะครับผมทุกคนถ้าเรนเจอร์ตัวนี้ใส่เกียร์เซตนี้ ไม่โหดกี่โมงวะ เดี๋ยวรอดูเลยละกัน ค่าพลังของเรนเจอร์ตัวนี้นะ พลังโจมตีกาย 250,000 ส่วนพลังชีวิต2,900,000นะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านเรนเจอร์ตัวนี้นะ ค่าพลังก็แค่ตัวเลข ที่สำคัญคือสไตล์การเล่นของเรนเจอร์ตัวนี้มากกว่า แล้วในตอนนี้ทีมที่ผมจะทำการเช็คของด้วยก็เป็นทางด้าน ID เนตรนารีหมู่ 5 ตัวร้ายของผมแล้วเรนเจอร์ที่ผมได้ทำการเตรียมไปทดสอบนั้นก็เป็นทางด้านเอลซ่าขวัญใจรุ่นใหญ่ เรนเจอร์ตัวนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นเรนเจอร์ธาตุไม้ระดับท็อปของวงการเกม LINE Rangers แต่ว่ามันก็ยังใหม่กว่าบาวช็อตเค้กหลายปีอยู่ดีเดี๋ยวเรามารอดูเชิงของเรนเจอร์ตัวนี้เลยละกันนะว่าจะสามารถต่อกรกับเอลซ่าได้หรือเปล่าและความสามารถก๊อปปี้ของมันเนี่ยจะติดดีขนาดไหนนะถ้าใส่เกียร์โจมตีโดนแน่นอนถึงแม้ว่าเรนเจอร์เอลซ่าเนี่ยมันจะเป็นเรนเจอร์ที่เป็น meta กว่านะแต่ถ้าต้องมาเจอกับเรนเจอร์ตัวนี้ที่ชนะทางธาตุแล้วก็มี damage ถึง2 skill แล้วสามารถล้าง buff โล่ได้1 skill ก๊อปปี้ได้อีก1 skill ผมบอกเลยว่าเอลซ่าโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับผมทุกคนเรนเจอร์ตัวนี้ฟอร์มโคตรตึงเลยนะสำหรับทางด้านเกมแรกผมเข้าใจนะว่าชนะทางธาตุแต่ด้วยความเก่าใหม่ของเรนเจอร์เนี่ยมันมีผลมากโอเคครับเรนเจอร์ตัวต่อไปที่ผมจะเอาไปทำการเช็คของนะก็เป็นทางด้านโทวะถึงแม้ว่าเกียร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงสายมากนะครับผมทุกคนแต่ว่าโทวะเนี่ยมันชนะทางธาตุแต่ถ้าต้องมาโจมตีกับบาวช็อตเค้กที่มีความสามารถในการก๊อปปี้แบบนี้ผมว่าเกมนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะสูสีมากสูงนะครับผมทุกคนอาจจะต้องรอดูฟอร์มเลยละกันผมมีความรู้สึกนะว่าในสมรภูมิเนี่ยบาวช็อตเค้กมาแลดูอึดแปลกๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ผมจะพยายามใช้ไอเทมชนิดเดียวกับบอทให้หมดเลยนะครับผมทุกคนเพื่อเพิ่มความสูสีนะมันก๊อปปี้โทวะออกมาเพื่อ buff คุมโล่ให้กับตัวเองนะครับผมทุกคนเล่ห์เหลี่ยมสูงจัดนะสำหรับทางด้านเรนเจอร์ตัวนี้แล้วเรนเจอร์ตัวโทวะเนี่ยมันน่าจะไม่สามารถโจมตีทะลุ buff อมตะได้นะเท่าที่ผมเนี่ยจำไม่ผิดนะครับผมทุกคน แล้วในตอนนี้บาวช็อตเค้กทำไมแลดูได้เปรียบยังไงไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ทนทานขีปนาวุธได้1นัดด้วยเดี๋ยวเรารอดูเลยละกันตอนนี้โอ้โห บาวช็อตเค้กคือมัน stun นานมากอะเรนเจอร์โทวะถ้าเกิดโดน skill ของบาวช็อตเค้กเข้าไปเนี่ยแทบจะไม่ได้เดินเลยนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้บาวช็อตเค้กกำลังจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับโทวะกูเหลือจะเชื่อเรนเจอร์สายพลังธาตุไฟ เอาชนะเรนเจอร์สายพลังธาตุน้ำได้นะครับผมทุกคนโอ้โหตึงจัดเรนเจอร์ตัวนี้ แล้วในเกมต่อไปที่ผมจะเอาไปเช็คของนะครับผมทุกคนเรนเจอร์ตัวนี้แม่งตึงมากใช่ไหมเกมนี้โดนลุมหน่อยละกันนะผมทำการเอาเรนเจอร์ธาตุไม้ทั้ง3ตัวนี้ คือเรนเจอร์ธาตุไม้3ตัวนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้ดีนะว่ามันไม่กิ๊กก๊อกแน่นอนนะครับผมทุกคนมันเป็นเรนเจอร์ธาตุไม้ที่ในอดีตเนี่ยเคยติด meta จ๋าๆมาก่อนนะโอเคครับผมขอทำการเอามันไปโดนลุมเลยละกันแต่ก่อนที่ผมจะทำการกดเริ่มเกมนี้นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผม มีผู้ติดตามมากกว่า 120,000 คนเปิดให้บริการนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment เลยละกันนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ผมขอดูการดวลเดือดของมันก่อนเลยละกัน มา เรนเจอร์ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมวยรองนะแต่ความสามารถในการก๊อปปี้ของมันผมบอกได้เลยว่าไม่น่าจะธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวต้องรอดู ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถก๊อปปี้เอลซ่ามาได้สักตัวแล้วรี skill เกิดขึ้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่า combo การก๊อปปี้รัวๆของมันอาจจะเข้าทางก็ได้นะ เกมนี้ผมขอทำการกด item แก้ทางให้กับมันให้ถึงที่สุดละกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ย มันโดนลุมหนักมาก โอ้ 3-1 เพื่อน เฮ้ย เกินเพื่อน ถึงแม้ว่าเรนเจอร์มันจะชนะทางธาตุกันก็จริงแต่ว่ามันโดน 3-1 ไง ผมหมดคำจะพูดว่ะเรนเจอร์ตัวนี้ฟอร์มมันดีกว่าที่ผมคิดไว้มากไอ้ตอนแรกเว้ยผมคิดว่ามันเนี่ยจะเป็นตัวกีกี้ที่พอปล่อยออกมาปุ๊บมันจะโดนต่อยร่วงเลยในทีเดียวด้วยซ้ำไปนะก่อนที่ผมจะทำการเริ่มปั้นมันนะในใจผมมันคิดลึกๆแบบนี้นะแต่ว่าพอมาเล่นจริงแม่งสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเรนเจอร์ธาตุไม้3ตัวสุดจริงนะสำหรับทางด้านเรนเจอร์ตัวนี้ แต่ว่าตัวต่อไปที่ผมจะเอาไปทำการเช็คของเนี่ย ไม่ใช่เรนเจอร์ตัวธรรมดา แล้วมันก็เป็นเรนเจอร์ที่โคตรพ่อโคตรแม่ตึงเลยนะครับผมทุกคนเอเลนสเยเกอร์ตัวสุดเกียร์สุด เดี๋ยวเรามาลองดูเลยละกันนะว่าถ้าต้องมาเจอกับบาวช็อตเค้กของผมเนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปแต่หลายคนคงให้แบบเอเลนเนี่ยชนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเกมนี้อย่าลืมไปนะครับผมทุกคนว่าบาวช็อตเค้กมันก็ชนะทางธาตุเหมือนกันแล้วเกียร์เนี่ยก็ต่างกันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผมทุกคนแต่ว่าบาวช็อตเค้กมันเป็นร่าง ultra ไงแต่ว่าเอเลนมัน9ดาว max ก็ดีบันเทิงดิเพื่อนตอนนี้มันก๊อปปี้เอเลนมาแล้วเอเลนกระโดดอัดหน้าบ้านโคตรเกรียนแต่ว่าเอเลนฝั่งนี้ก็โอ้โหหยุดการสร้างเรนเจอร์5วิ ซิดนะครับผมทุกคนงานนี้นะสำหรับทางด้านเอเลนเนี่ยมันถ้าต้องหลุดไปดวล 1-1 กับมันจริงๆผมบอกเลยว่าสู้ยากมากนะผมทุกคนสำหรับทางด้านเรนเจอร์ตัวนี้และในตอนนี้เรนเจอร์ของผมเนี่ยไม่มีตัวไหนออกมาแล้วนะครับผมทุกคนบาวช็อตเค้กของผมโดนย่ำอยู่แต่ยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตายแล้วตอนนี้หูเอเลนสเยเกอร์กี่ตัวแล้วผมจะได้ปล่อยตัวกี่โมงแล้วเกมนี้ผมน่าจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้นะแต่ว่ามันก็สามารถก๊อปปี้เอเลนสเยเกอร์มาเพื่อยื้อเกมนี้ได้นะครับผมทุกคนถึงแม้ว่าเรนเจอร์เนี่ยจะต่างกันเป็นล่างเป็น1ดาวคือต่างกัน1ดาวนี่เยอะมากๆเลยแล้วในเกมนี้เฮ้ยยื้อกันนานเกินไปแล้วนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้ทางด้านบาวช็อตเค้กไม่น้อยหน้านะสามารถก๊อปปี้เอเลนสเยเกอร์ได้มาหลายตัวเหมือนกันตอนนี้อาจจะกลายเป็นศึกจิงโจ้สเปนกระโดดแข่งกันแล้วนะครับผมทุกคนโอ้โห เอาดิผัดกันกระโดดวัดกันเลย ใครกระโดดไปอัดหน้าบ้านได้ก่อนก็ชนะนะ ตอนนี้คือผมเนี่ยเริ่มที่จะมีอาการหน่วงๆนิดๆแล้วนะครับผมทุกคนเพราะว่าการ Copy Ranger ดูเอเลนฝั่งเราไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผมทุกคนน่าจะมีแบบน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามประมาณ 10-20 ตัวเท่านั้นน่ะ แล้วในตอนนี้โอ้โห เพื่อนศึกไททันระเบิดพิภพ เกมนี้โอ้เรียบร้อยเพื่อน เกมนี้ผมอาจจะต้องขอหยุดการ test เอาไว้ก่อนนะก่อนที่ iPad ผมมันจะบึ้มไป แล้วในเกมเมื่อกี้นี้มันทำ iPad ผมเนี่ยมีปัญหาเลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเอามารีวิวให้กับทางบ้านให้ดูผมจะปรับภาพสุดตลอด แล้วเกมนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ พอเวลาปรับภาพสุดแล้วเล่นตัว ก๊อปปี้เนี่ยมันทำให้เครื่องค้างตลอดเลยโอเคครับ ในเกมนี้ ผมขอจัดโหมดแบบ festival ให้กับมัน 5v1 เกมนี้ถ้ามึงชนะได้นะ มันจะกลายเป็น Ranger ที่โคตรเวอร์โคตรเกินไปเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าบาวช็อตเค้กเนี่ยมันมี damage ถึง 2 skill แล้วก็มีความสามารถในการก๊อปปี้บางทีเนี่ยมีมันก็เท่ากับมี 1 กองทัพนะ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมทุกคนว่า Ranger ตัวนี้จะสามารถทำได้ดีขนาดไหนนะก๊อปปี้หน่อยเพื่อนถ้าไม่ก๊อปปี้ตอนนี้เล่นลำบากแน่นอน Ranger ฝั่งตรงข้ามมากันอย่างลืมเลยแล้วในเกมนี้มันยังก๊อปปี้ไม่ติดนะครับผมทุกคนแต่ว่ามันสามารถยื้อได้นานเกินกว่าเลือด 3 ล้านของมันจะทำได้เลือดแม่ง2 ล้าน 9เพื่อนโอ้โห 5-1 ผมเอามันไปดวล 5v1 แต่ว่า Ranger ตัวนี้ฟอร์มดีจัดๆนะครับผมทุกคนมาในตอนนี้ผมขอทำการใช้ item เพื่อแก้ทาง Ranger ฝั่งตรงข้ามนะเพราะมันมีตั้ง 5 ตัวแล้ว Ranger ตัวนี้ไปตัวเดียว แต่ว่าพอดูการเชิงการต่อสู้แล้ว Ranger ตัวนี้ทำท่าทำทางจะชนะด้วยนะในตอนนี้นะโอเค ผมทำการใช้ item เพื่อเสริมให้กับ Ranger ตัวนี้ได้แสดงนะผมทุกคน โอ้โห 5v1 ชนะได้อะ Ranger บาวช็อตเค้กนะ ทางบ้านให้มันกี่คะแนนดีกว่า ในตอนนี้ผมมีคะแนนในใจให้มันไปแล้ว คะแนนเกินคาดผมให้มัน 240 เต็ม 10 แล้วคะแนนความเก่งกาจผมให้มันโอ้โหผมว่าแม่งต้อง 8 ว่ะ Ranger ตัวนี้ผมต้องให้มัน 8 จริงๆอะเนี่ย คือ ผมไม่รู้จะติอะไรมันจริงๆอะ Ranger แม่งดูง่อยๆนะ แต่พอไปเล่นจริงแม่งอย่างโหดเลยนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้ก็ 5-1 เก็บหมดอะแล้วแต่ละตัวที่ผมเอามาใช่ไหมมันมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนด้วยนะครับผมทุกคนถึงแม้ว่าจะแพ้ทางธาตุถึง 3 ตัว แต่ก็มี Ranger ที่เสมอธาตุแล้วก็ชนะธาตุถึง 2 ตัว คือแบบมันน่าจะสู้ได้ตึงกว่านี้แล้วเหล่านี้เนี่ยเป็น collabo Ranger ที่ในอดีตเคยเป็น Ranger ตัว meta เกือบทั้งหมดนะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้กลับแสดงการต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมทุกคนโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เกินคาดมากๆ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องKORNSUSของผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคน